แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตแอปหมอพร้อมนะคะ หมอพร้อมหยุดเปิดจองคิวฉีดวัคซีนโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ หมอพร้อมหยุดเปิดจองคิวฉีดวัคซีนโควิดเป็นการชั่วคราวนะคะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นวันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไป พร้อมระบุช่องทางจองฉีดผ่านระบบของแต่ละจังหวัดนะคะ มาดูรายละเอียดกันนะคะ จากการเปิดลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านและรพสต.โดยเพจหมอพร้อมนะคะ ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 พบว่าจำนวนการจองคิวฉีดวัคซีนสะสมรวม 8,091,981 ราย แบ่งเป็นจำนวนการจองคิวฉีดวัคซีน กรุงเทพมหานคร 973,578 ราย และจำนวนการจองคิวฉีดวัคซีนต่างจังหวัด 7,118,403 ราย ทั้งนี้นะคะ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพจ Facebook หมอพร้อมได้ประกาศหยุดใช้งานผ่านหมอพร้อม ว่าเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของสบค และสอดคล้องกับการจัดสรรวัคซีนโควิด-19 ระบบหมอพร้อมจะหยุดให้บริการจองคิวฉีดวัคซีนโควิดเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ หมอพร้อมแนะประชาชนทุกกลุ่มฉีดวัคซีนโควิดสำหรับประชาชนทุกกลุ่มที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนโควิดนะคะ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ดังนี้ 1 พื้นที่กรุงเทพนะคะ ให้ใช้ระบบของกรุงเทพมหานคร หรือระบบอื่นที่เปิดบริการ 2 ต่างจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดดำเนินการผ่านนะคะ 2.1 อสม รพสต.โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน ไม่จำเป็นต้องมีประวัตินะคะ 2.2 ระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆของจังหวัด 2.3 หมอพร้อม Line OA แอปพลิเคชันหมอพร้อม เพื่อเปิดให้บริการอีกครั้ง และสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ และบุคคลที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่ม ที่ทำการนัดหมายไว้แล้ว สามารถไปรับการฉีดวัคซีนได้ตามกำหนดเดิม อันหนึ่งระบบหมอพร้อม ยังใช้งานได้ตามปกติสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม ในการแสดงข้อมูลหลังการฉีดวัคซีน แจ้งนัดหมายในกรณีการฉีดเข็มที่ 2 และการเป็นหลักฐานประกอบการขอใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สอบถามเพิ่มเติมที่ call center นะคะ 027922333 นะคะ อัปเดตล่าสุดหมอพร้อมหยุดเปิดจองคิวฉีดวัคซีนโควิดตั้งแต่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ